อายุ ห้าสิบสอง ขวบ ใช้สบู่ดาราดามาลาไค Soap ล้างหน้า มีแร่หินมาลาไคจะขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว และทำให้ผิวของเรานั้นแข็งแรงค่ะ และกันแดดของเราดาราดามาลาไค บี บี and ยู วี Protection แร่หินพลังงานในด้านดีที่คลีโอพัตราใช้ค่ะ เราต้องได้ใช้นะ ใครที่มีปัญหาฝ้ากระ สิวอุดตัน สิวไขมัน สิวเสี้ยน รูขุมขนกว้าง ร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก รวมถึงใครที่เป็นฝ้ากระเข้มๆเลย หน้าหมองคล้ำแล้วก็ดำแดดไม่มีออร่าเลย นี่ล่ะค่ะ ต้องใช้แร่หินมาลาไคต์ ห้าสิบสอง ขวบ เอาผลลัพธ์มาให้ดู เชื่อที่ผลลัพธ์นะคะ เชื่อที่โฆษณามาเยอะแล้ว แร่หินมาลาไคต์เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ของดาราดาสกินแคร์ ซึ่งพี่ดาดา ห้าสิบสอง ขวบ เป็นเจ้าของแบรนด์ดาราดาสกินแคร์ ลองใช้เลยนะคะ บอกแล้วนะสินค้าขาดอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอพบกับสบู่เซรั่มและกันแดดชุดสามเซียนของเรา ต้องลองแล้วนะ ติดตามไปเลยค่ะ มาเมื่อไหร่ รีบกดสั่งซื้อเลยนะคะ